พืชโตไวผลโตใหญ่เห็นผลทันใจ เพิ่มผลผลิตแถมปลอดภัยกับสิ่งแวดล้อม ใช่ช้างสยามช้างนาช้างทองใช่ปุ๋ยยูเอ็มแล้วไม่ผิดหวัง
ได้เวลาชี้ช่องทางรวยให้กับเกษตรกรไทยกันอีกแล้วครับ รอบนี้คุณกิตติมาเที่ยวชมสวนผสมของลุงลา ที่ผสมกันได้อย่างมีคุณภาพจริงๆครับ เพราะไม่ว่าจะปลูกอะไรก็ได้ดั่งใจไปซะหมด ต้นก็แข็งแรง ผลก็ออกดี ดกโตอย่างที่โชว์ให้เห็นนี่แหละครับ ไม่ว่าจะเป็นมะละกอ ฝรั่ง กล้วย หรือว่าพืชผักสวนครัว ได้ผลชัวร์ไม่มั่วนิ่มครับ
ลาหุงอินครับบ้านเลขที่ 30/2 หมู่ 8 ตำบลออำเภอน้ำเกลี้ยงจังหวัดศรีสะเกษ
เป็นไงครับใช้ช้างสยาม
มันก็เริ่มสวยดีมันก็แตกกอดีแตกยอดดี
ใช้กับอะไรบ้างใช้กับอะไรบ้าง
มันก็ใช้หมดทั้งกล้วยทั้งทุเรียนทั้ง ฝรั่งทั้งมะละกอซีดหมดเลย
ทุเรียนอ๋อนี่ทุเรียน
ทุเรียนนี่เพิ่งเอามาซ่อมได้ 3-4 เดือนแต่
เอามาซ่อมหมายความว่าไง
ปลูกครั้งแรกมันตายหมด
แล้วใช้อะไรอ่ะใช้ปุ๋ยทั่วไปไม่ใช้ปุ๋ยทั่วไปอย่างเงี้ยเหรอ
ยังไม่ได้ใช้ ปุ๋ยทั่วไปใช้เคมีทั่วไป
ไม่รอด
จบ
จบ <laughs> จบเลยเหรอ
ครั้งที่สองก็ตายหมด
อ๋อไม่รอดเหมือนกันอันนี้เอามาซ่อมนี่ใช้ช้างสยามยัง
เอามาซ่อมนี่ใช้ช้างสยาม
รอดไหม
เอารอดทุกต้น
รอดทุกต้นเหรอ
รอดหมด
ไม่ตาย
ไม่ตาย
โอ
อยู่ที่บ้านมันก็ประมาณ20
้
กว่าต้นนั่นก็เหลือก็ผมเอามาซ้อมมันก็อยู่หมด
ชอบตรงที่ลุงลาบอกว่ารอดทุกต้นนี่แหละครับ จากที่ใกล้ตายก็อยู่รอด แหม สุดยอดจริงๆครับ
อย่างมะละกอเหรอครับโอ้ที่เห็นนี่ลูกใหญ่ๆอย่างนั้นเลยเนาะ
ครับ
ใหญ่มากเลยนะ
ใหญ่
เดี๋ยวพาเข้าไปดูหน่อยนะ
ได้ครับลูกสวยๆไป
ไปดูหน่อยสิ
ไปมะละกอ ผมเพิ่งฉีดได้2 วันนี้
อ่ะโอ้โห อันนี้คือมะละกอเหรอ
มะละกอ
มันขึ้นอะไรอลังการขนาดนี้อันนี้ฉีดไปกี่ครั้งแล้วครับ
4 ครั้งแล้ว
4 ครั้งแล้ว
ครับ
มันใหญ่ผิดหูผิดตาเนอะ
ครับ
เมื่อก่อนมันใหญ่อย่างนี้ไหม
ไม่ครับไม่
เมื่อก่อนมันไม่ใหญ่ขนาดนี้ คือมันใหญ่มากเลยนะ
มันใหญ่มาก
มันใหญ่จริงๆนะเนี่ย อันนี้มันเต็มที่ยังเนี่ย
ยาง
ยังไม่เต็มที่เหรอ ยังจะใหญ่ได้กว่านี้อีกเหรอ
กลัวนี้อีก
เอาออกมาได้ไหม
ได้เอาออกเลย
เอาออกมาเลยนะ
เลย
ขอลูกนึงนะ
เอาเลยดูดิ
อ่ะ ดูดิ นี่ดูเทียบกับหน้านี่ โอ้โห
<laughs>
นี่คือฉีดช้างสยาม
ครับ
โอ้ยกรอบด้วยนะเนี่ยฟังเสียงเนี่ย
ตอบ
โอ้โห น่ากินเนาะ สักหน่อยดีไหมเนี่ย
จัดไปเลยครับคุณกิตติ แค่ลูกนี้ลูกเดียว คาดว่าน่าจะทำส้มตำเลี้ยงทั้งหมู่บ้านได้เลยล่ะครับ
มะละกอก็สวย ไม่เคยโตมันก็โต <laughs> ลูกมันดก แล้วก็มันใหญ่พริกกะเหรี่ยงก็ดกดี สวยดี กล้วยก็สวยมะฝรั่งก็สวย ต้นหนึ่งมัน เป็นร้อยๆลูก ยายเก็บทุกวัน ก่อนหน้านี้มันไม่สวย แต่มาใช้ช้างสยามนี่มันสวย พอใจมาก 100%
พอเอาช้างสยามมาฉีดเนี่ยมันเห็นความแตกต่างจากเมื่อก่อนมากน้อยแค่ไหนครับ
แต่คุณปิติ
ครับ
ขึ้นรถ มาตามทางแล้วดูต้นกล้วยที่บ้านอื่นๆมาแต่
ระหว่างทาง
ระหว่างทาง มันไม่สวยเหลืองๆ
เหลืองๆมั่งอะไรอย่างเงี้ยนะ
เพื่อนบ้านเขาถามโอ้ กล้วยสวยดีนะตา
นี่มันออกเครือด้วยนะน่ะ
ออกแล้ว
ออกหวีออกอะไรด้วยนะน่ะ
ครับ
โอ้เยอะเหมือนกันเนาะ
กล้วยตาสวยดีนะใครๆเขาก็ว่ากล้วยตาสวยดีนะ
ใช่ นู่นนี่นู่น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 ไอ้พวงนู้นนู่นน่ะ
ครับ
เห็นไหมโอ้ยงามเนาะ
งาม
นอกจากมีมะละกอ มีกล้วยทุเรียน
ฝรั่
ฝรั่งเป็นไง
งก็ลูกดก
ไหนไปดูไหม
ดู
ไปดูหน่อยสิไปดูกันหน่อยสิ
10 วันถึง15 วันผมฉีด
ฉีดไปเรื่อยนะ
ไปเรื่อย
มันก็โตไปเรื่อยเหมือนกันเนาะ
มันก็โตไปเรื่อย
มันนี่มันออกแบบสนุกสนานเลยนะเนี่ย
มันก็ออกไป
นะเราเก็บกันแบบว่าสนุกเลยนะ
สนุก
โอ
ไอ้ฝ้รั่งก็เก็บกันทุกวันเลย
อันนี้ทำกินหรือทำขายเนี่ย ทำกินเองหรือเอาไปขายอ่ะ
ก็คิดว่าทำกินแต่ว่ามันก็ลูกมันดกก็เพื่อนบ้านเขา
มันก็เหลือนะ
อยากกินเขามาขอซื้อก็ขายมันกินไม่หมดก็ขาย
อ๋อ โอ้มันเห็นความแตกต่างระหว่างใช้กับไม่ใช้เนาะ
แตกต่าง ครับ
โอ้แล้วเห็นอย่างเงี้ย เอามาใช้ต่อไหม
โอ้ใช้ต่อเลย ยังไม่หมดแต่มันก็สั่งเพิ่ม
<laughs> โอ้ หมดก็สั่งเพิ่มนะ
<laughs> ยังสั่งเพิ่ม
เห็นแล้วมันคุ้มค่าไหมล่ะกับเงินที่จ่ายไปเนี่ย
โอ้ยเกิดคุ้ม
โอ้นี่เหมือนเรายกเวทเลยเนาะเหมือนเรา ยกน้ำหนักเลยนะเนี่ย
ยายจะว่าให้ 100% เลย
ให้ 100% เลยอะ
ยายจะว่าให้ 100% เลย
โอ้ขอบคุณมากเนาะเต็ม100เลยเนาะ
เต็มร้อย
มันเห็นแล้วมันชื่นใจจริงๆนะ คือเวลาเราใช้อะไรแล้วเราเห็นผลผลิตมันออกมาดีอย่างเงี้ย มันชื่นใจเนาะ
มันชื่นใจมันมีกำลังใจต่อสู้แต่ผมมันชอบปลูก
มันมีกำลังใจ แล้วก็ปลูกไปเลย
มันอยู่กับต้นไม้แล้วมันสบายใจ
ถูกไหม
ครับ
แล้วอยู่กับต้นไม้สบายใจยิ่งเราเห็นผลผลิตออกมาเรายิ่งสบายใจเลยนะ
ก็ ยิ่งสบายใจ
ถูกไหม
เริ่มมีความหวัง
<laughs>
คำว่ามีความหวังนี่มันโดนใจจริงๆเลยนะครับกับการลงมือลงแรงของคนทำสวนทำไร่ที่ลงทุนทำอะไรไปก็ต้องคาดหวังเป็นเรื่องธรรมดาและถ้ายิ่งสมหวังไปจนถึงเกินที่คาดหวังเอาไว้มันก็คือกำไรของความคุ้มค่าที่ได้คืนมาอย่างที่ลุงลาได้ยังไงล่ะครับ
ปุ๋ยชั้นดีใครก็ต้องสิโรราบย้ำให้ทราบนี่คือปุ๋ยยูเอ็ม ราคาถูกคุณภาพจัดเต็มใช่ปุ๋ยยูเอ็มแล้วไม่ผิดหวัง พืชโตไวผลโตใหญ่เห็นผลทันใจเพิ่มผลผลิตแถมปลอดภัยกับสิ่งแวดล้อมใช่ช้างสยามช้างนาช้างทองดินแข็งแรงพืชแข็งแรงคนก็แข็งแรง ต้องปุ๋ยยูเอ็ม